สอบตนะคะได้เตรียมเสนอต่อรองนายกรัฐมนตรีนำอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นหรือว่า Soft Power ค่ะพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนใต้พร้อมจัดตั้งศูนย์ภาษารองรับอาชีพเชื่อมสัมพันธ์โลกมุสลิมค่ะ พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบตเตรียมเสนอต่อคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่ากพตซึ่งมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมกพตสัญจรวันนี้นะคะที่จังหวัดนราธิวาสโดยจะพิจารณาโครงการส่งเสริมอัตลักษณ์ทางภาษาประเพณีวัฒนธรรมเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นหนึ่งใน5เรื่องพิจารณาที่สอบตเตรียมเสนอให้กพตอนุมัติในหลักการซึ่งด้านภาษามีแผนงานจัดตั้งศูนย์ภาษานานาชาติทั้ง6ภาษาค่ะประกอบด้วยภาษาไทยอาหรับจีนมลายูอังกฤษแล้วก็ตุรกีเพื่อรองรับการประกอบอาชีพของประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในอนาคตเตรียมภาษาให้นักเรียนนักศึกษาที่ประสงค์จะไปศึกษาแล้วก็ทำงานทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเชื่อมโยงจังหวัดชายแดนภาคใต้กับประเทศมุสลิมทั่วโลกค่ะ
ส่วนแผนงานด้านการส่งเสริมประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ ก็ได้เตรียมวางแนวทางร่วมกับส่วนราชการส่งเสริมอัตลักษณ์ด้านการแต่งกาย อาหารประเพณีให้ครอบคลุมเสถาดก็คือดินน้ำลมไฟ โดยจะจัดปฏิทินประเพณีเสถาดเสไตรมาสใน 3 จังหวัด รวม 12 กิจกรรม 12 เดือน เช่นเทศกาลข้าวท้องถิ่นซุปเปอร์ฟู้ดอำเภอเมืองยะลา เทศกาลตราการตาหน้าทะเลอำเภอเมืองปัตตานี เทศกาลแฟชั่นและเอกลักษณ์งานผ้าอำเภอเมืองยะลา เทศกาลเซลฟู้ดเฟสอำเภอยะริง เทศกาล Season Change ผลไม้เปลี่ยนฤดูอำเภอเมืองยะลา เทศกาลเรือกอและศิลปะสีและลวดลายอำเภอเมืองนราธิวาส เทศกาลฟื้นยานชุมชนโบราณ ชุมชนฮากกา อำเภอเบตงเป็นต้นนะคะ เพื่อที่จะฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ใช้ Soft Power พัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์สร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยจะดำเนินงานร่วมกับกระทรวงต่างๆนะคะ แล้วก็สถาบันอุดมศึกษาในพื้นที่ด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นในส่วนของสอบตหรือว่าศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เตรียมจะนำเสนอในที่ประชุมของกพต.